สวัสดีครับวันนี้ช่อง Teetee นะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัด map ใน Roblox นะครับที่ชื่อว่า Timber นะครับนะ ซึ่งเป็น map น่าจะเป็น map ตัดไม้นะ ก็อัปเดตล่าสุดวันที่ 21 เดือน 9 มา ก็ไม่เสียเวลาเราไปเล่นกันเลย โอเค ตอนนี้เราเข้ามาในตัวเกมแล้วนะครับ ก็เหมือนจะมีแบบ tutorial อะไรเงี้ยเนี่ยนะ ก็เราต้องไปตัดไม้ใช่ไหมตัดไม้ ตัดไม้ได้ด้วย Great Now Sale ทีนี้เราก็ต้องขายไม้ ต้นหนึ่งได้2 ดอล ตอนนี้ขยายที่ดินอุ้ยมีภาษาไทยด้วย แล้วในทิศทางนี้ อ๋อ คุณอาจต้องโค่นต้นไม้ นี่เราเล่นมาเนียน MINECRAFT ชัดๆ ตอนนี้เรากำลังเล่น MINECRAFT ว้าว MINECRAFT ให้คำพูดคุณ มาเราจะมาตัดไม้แบบ MINECRAFT นะ MINECRAFT เอาไม้มาขายอ่ะค่ะ เสร็จแล้วก็นี่ไง ต้นไม้ มันก็ก็ดีนะแบบก็ดีอยู่ มาขาย อ่ะ ปึ๊บ อ่ะ x x โอเค ภาษาอังกฤษ whatever it is must be อะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่น่าจะเกี่ยวกับ tutorial อย่างงี้ ช่าง เอ๊ะ ทำไมมันต้อง อันนี้ด้วย บอกด้วย โอ๊ะโอ๊ะอันนี้หันตามด้วย โอ้หันตามด้วย ไป เราจะขยายแล้วก็คือเป้าหมายน่าจะเป็นแบบว่า แบบต้นไม้แล้วเอาไม้ไปขาย แล้วก็เอา ไอ้เงินเอาไม้ไปขายพอได้เงินแล้วก็เอามาขยายเกาะแบบนั้นนั่นนั่นนั่นเห็นไหม โอ้โห ตัดต้นไม้ โอเค ตอนนี้70เราจะซื้อนี่ อ่ะ ห้า ตัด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  ของมีเยอะละ มา เพิ่งจะตัด มาตัดอ่ะค่ะเป็นแบบมันก็แค่แบบตัดไม้เฮ้ย มันขี่เรือได้ด้วยเหรอ แพเรือหรือแพน่าจะแพ แพแหละตัดไม้ก่อนตัดไม้ตัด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  ต้นหนึ่งได้2 ดอลใช่ไหมงั้นแสดงว่าก็คูณ2 5โอ้มันหันตาม ก็ตัดไม้ไปตัดตัด โอ้ อะค่ะ แกโตมาละ ต้นไม้มีให้อีกเยอะ ทำไมมันต้องแนะนำด้วยว่าเราต้องอันไหน ตามมันก็ได้อ๋อ Worker อ๋อมีคนช่วยทำตัดมีคนช่วยตัดไม้ให้เราด้วย ถือเป็นเรื่องที่ดี ก็มันก็ช่วยเขาก็ช่วยตัดไม้มันจ้างได้ไหมอะ อ๋อเอ๊ะตอนนี้เรา รู้สึกว่าอะไรนะ มันเรียกว่า tutorial เสร็จแล้ว ต่อไปก็คือเริ่มเล่นได้เลยมันก็นี่มีโค้ดใส่ด้วยเผื่อ อาจจะได้อะไรเพิ่มก็ไปหาใน Twitter เขาแล้วกันผมขี้เกียจหา เล่นเปงแล้วกัน ฮะแล้วก็ตัดไม้เนี่ยมีผู้ช่วยด้วย ที่เหลือตัดเอง ปึ๊บค่ะ เราจะขยายตรงนี้อีกแล้วกันมันเป็นหินเป็นสีทอง อะค่ะ ตัดนี่ตัดตัดตัด โอ้ตอนนี้เกาะเราเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วจากเกาะมีนิดเดียวตอนนี้มันใหญ่ขึ้นละ ไปตัดต่อ ตัด นี่มันจำลองการเล่นเกม Minecraft นี่ไม่ใช่ map Timber นี่มันแบบ Minecraft Cut a tree off เฮ้ยมีต้นไม้ต้นใหญ่ตรงนู้นด้วยเหรอ ตกไปเลย โอ้ โอ้โอ้อ๋อ ต้องใช้ raft ก็คือน่าจะเป็นแพ ในการลอยไปเกาะอื่นอะไรประมาณนั้นมั้ง เราสามารถจ้างมาเพิ่มได้ไหม จ้าง คนช่วยตัดเนี่ยมันเรียกว่าอะไร อันนี้เป็นบ้านพักเขาเหรอ อาค่ะไม่เป็นไร โอ้ได้ต้นไม้มาเยอะทำไมผมไม่ขายวะ ได้100เราขยายตรงนี้แล้วกัน โอเคตัดต่อตัดต่อ แบบนี้ AFK ได้ไหมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าถ้า AFK ได้ก็ดี รู้สึกว่าจะมีเกาะต้นไม้ที่มันเป็นต้นใหญ่ตรงนู้นด้วยสามารถไปตัดได้ใช่ไหมแต่ว่าเราต้องมีแพก่อน เราต้องสร้างแพด้วยไม้หรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยไม่รู้อ๋อมีปุ่มอัปเกรดด้วย เดี๋ยวลองดูอัปเกรดแล้วกันว่าอัปเกรดได้บ้างดูสิ อ๋อ เร็วขึ้นจัดไปความเร็วจัดไป จัดไปจัดไป คนงานเนี่ยแหละ2 คนแล้วใช่ไหมอ๋อ2 คนเยี่ยม very good ไปตัดไม้ อ๋อคูณ2โอ้ตัดเร็วขึ้นดีดีดี เอาเงินไปอัปเกรดเกาะแล้วก็อัปเกรดนี่ด้วย มันเหมือนมันรู้สึกเหมือนเกาะมันขยับแต่ที่จริงน้ำมันแค่น้ำมันขยับอะ เดี๋ยวเราขยายเกาะอีกดีไหม sell ก่อน sell ท็อปได้มา150กว่าค่ะ โอเคตอนนี้เราขยายเกาะ มีต้นไม้โตแล้ว อัปเกรดได้ดี นี่กันชิปค่ะ ตัดเร็วมากเลย2 ครั้ง 2 ครั้งหายไปทั้งต้นอะ ได้มาทีละ3เฮ้ยเยอะมากเลยนะ3 2อะไรประมาณนั้น เยอะมากเยอะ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  เราจ้างคนงานมาเพิ่มด้วยกัน ผมเรียกคนงานแล้วกัน โอเคเราเอามาขาย โอเค อัปเกรดคนงาน อันนี้ต้อง ความเร็วสักหน่อย ไม่รู้ไง อัปเกรดเยอะ โอเค เราต้องขยายเกาะด้วยไม่ใช่เอาแค่นี้ ค่ะ แล้วเราสามารถตัดต้นใหญ่ได้ใช่ไหมถ้าเกิดเราคราฟแพรว่าแพรนี่มันคราฟยังไงหรือมันทำอะไรยังไง ตรงนี้ต้องใช้150ซึ่งเราบอกมีเงิน โอเคขอดูหน่อยสิ เกมพาร์ อ๋อ เรามี0 RT ว่าแต่อีหยังคือ RT working street worker speed เนาะมัน แล้วก็ up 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 ให้หมด อะไรอัพได้อัพให้หมด โอเคเฮ้ยมีต้นไม้ทอง เยี่ยมมีได้ทีละ10เลยอะต้นไม้ทองคุ้มมากนี่นี่นี่ นี่มีต้นไม้ทองนี้ก็ดีสิ เราตัดต้นไม้ทองดีไหมไม่เอาเดี๋ยว เอาต้นอื่นด้วย แค่ตอนนี้เราได้มา200กว่าอัปเกรดอะไรดี ขวาน ขวานโอเคเอาขวาน อ่ะเร็วมาก ครั้งเดียวได้บางต้น2ครั้งได้อะเฮ้ยดีนะ ดีดีดีแต่เราเอาเงินไปอัปเกรดก่อนดีกว่าเพราะตอนนี้แบบแย่งกันตัดต้นไม้ละ อ่ะมีเงิน100กว่า อัปเกรดก่อนตรงนี้กันอ่ะ โอ้อันนี้ Robux ผมมีเงิน โอเค แล้วก็ต้นไม้เป็นตัดต้นไม้ก็แบบก็สนุกดีนะ อ่ะค่ะ ตัดต้นไม้แย่งคนงานตัดเลยคนงานตัดนาน เรา speed ได้ไหม speed โอ้เงินบอกพอ ซื้ออ่ะพอละ อ่ะ นี่อ่ะเรียกกัน ความเร็วเราใช่ไหมอ่ะเออก็เร็วขึ้นจริงเราเดินรู้สึกเร็วผมคิดเองหรือเปล่าไม่รู้ หรือว่าผมคิดเองไม่คิดเองอ่ะ อันนี้ใช้150อ่ะซื้อเลยกัน อ่ะ นี่ตัดเร็วมากเลยอ่ะ อ่ะค่ะมีต้นไม้ทองอีกไหมอ่ะค่ะ เราซื้อคนงานมาเพิ่มนะจ้าง เฮ้ย Golden Rain เฮ้ย ทีต้นไม้ทุกต้นก็เป็นสีทองเฮ้ย นี่ก็ดีดิมันไม่น่ามาง่ายนะ เราต้องรีบตัด มารีบตัดรีบตัดรีบตัดนี่ดีนะขวานเราตัดเร็ว เยอะมากเลยอ่ะ อ้าวหายไปหมดละ อ๋อเหลือนู่นต้นหนึ่ง รีบไปเลย ไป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  เอ๊ะรู้สึกผมคิดเองหรือเปล่ารู้สึกต้นไม้มันอืดขึ้น โอ้ได้มา800เยอะมาก คนงานเราจ้างมาเพิ่ม อัคค่ามีอะไรซื้ออะไรซื้ออะไรได้ซื้อให้หมด ใช่ไหมเอ้ยเร็วมากเลย รีบ ใช้ auto click ก็ได้ที่จริงแต่ว่าผมไม่ใช้แล้วใช้ auto นิ้วเนี่ยแหละ <laughs> auto นิ้ว ตอนนี้เราได้เงินมา200น่าจะ200กว่าใช่ไหม L 230เราจะซื้อเกาะแล้วกัน ตอนนี้คนงานเราก็เยอะ L เฮ้ยคนงานเราเยอะมากเลยหน้าตาเอ้ยเกมเขาทำมาดีนะ ซื้อ L อัปเกรดเลยดิ คนงานโอ้โหคนงานอย่างแพง worker speed worker strength tree โอเคไม่มีอะไรซื้อละ ชึบ ชึบ ชึบชึบ ชึบชึบ ชึบชึบชึบ โอเค ชึบ ชึบคนงานเยอะมากแล้วตอนนี้ ชึบชึบชึบ R ชึบ ชึบ ชึบชึบชึบ ตอนนี้ตัดรัวๆเลย ขวานเร็วมากตอนนี้ ส่วนชาวนานี่คือช่วยอะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเขาช่วยอะไรเนี่ยลองไปดูดิ อัปเกรด มีอะไรศูนย์ก็ไม่ได้ช่วยอะไร แล้วประเด็นคือมัน แล้ว คือไม่รู้เหมือนกันเพิ่มมัน Golden Tree อ๋อเราสามารถเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของ Golden Tree ได้ งั้นเราเพิ่มเลยงั้นเราเอา Golden Tree เดี๋ยวเพราะ Golden Tree มันให้เยอะ ซื้ออะไรดีซื้อนี่กัน ซื้อได้ก็ซื้อ อันนี้ซื้อได้ซื้อไป ตัด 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 Golden Tree ให้เยอะเราควรซื้อ Golden Tree ไหม ข้างหน้ามันน่าจะมีอะไรหรือเปล่า อ๋อ ก็ตรงนั้นเกาะแหว่งไม่สวยไม่สวย อันไหนแหว่งไม่เอาไม่เอา ซื้อฮะอ๋อค่ะตอนนี้เกาะไม่แหว่งแล้ว เราซื้อคนงาน เราซื้อคนงานเพิ่มไหม คนงานก็เยอะแล้วนะแต่ว่ามันใหญ่ก็เพราะนั้นเราก็ ซื้อไปละ คนงานโอ้คนงานแพงลืมเลย เพราะนั้นเอาแค่นี้ไปก่อน อัปเกรดให้มันอะไรเร็วก่อน อัปเกรด worker strength แล้วก็ max golden tree golden tree ก็แพงขึ้นแล้วนะ ยังไง golden tree เราซื้อความเร็วของเราไหมจะได้นี่เพราะว่ามันก็ โอเค โอ้เงินไม่พอ เอาเป็นว่า map นี้ก็ถือว่าเป็น map ที่สนุกมากเลยนะครับ ก็ ขอใครอยากเล่นก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย